กราบสวัสดีท่านผู้ชมยินดีต้อนรับสู่ช่อง Cut Off TV กันด้วยนะครับ วันนี้เราก็อยู่กันในรายการนอกเวลา EP ที่ 17 นะครับ ก็วันนี้น่าจะมาแบบมึนๆหน่อยนะครับ เพราะว่าวันนี้ผมก็ไม่ได้มาดราม่าอะไรมากก็มันก็คล้ายๆกับดราม่าแหละก็คือวันนี้ผมจะมาบอกว่าทำไมผมถึงต้องปิดช่องชั่วคราว เพราะว่ามันก็เรื่องส่วนตัวนิดหน่อยแล้วก็เรื่องส่วนรวมก็คือ ยอดไลค์ผมเริ่มลดลงแล้วไม่กระดิกก็ แล้วก็ยอดวิวด้วยครับก็ลดลงอย่างมากเลยเนาะก็คือตั้งแต่จะมีถึง 20 นะครับ ยอดวิวก็ แต่เดี๋ยวนี้ก็6 6แล้วก็10แล้วก็นั่นนะครับ ก็ มันแป๊บหนึ่งนะ ก็ยอดวิวมันลดลงเนาะก็คือ วันนี้ผมก็ไม่มีอะไรมากหรอกก็บอกแค่ว่า คือมันยอดวิวมันน้อยลง ผมก็จะกลับมาทำคลิปในเร็วๆนี้แหละก็บางทีน่าจะอาจปิดไปอาทิตย์หนึ่งอีกอาทิตย์หรืออีกเดือนนะครับ ก็ผมก็จะกลับมาทำคลิปให้ทุกคนดูนะครับ ก็ขอบคุณทุกคนที่ให้กำลังใจผมมาก็ ขอบคุณทุกคนด้วยที่ติดตามผมมาจนถึงตอนนี้นะครับ ก็มีแค่50 sub เองเนาะก็คือมันน้อยมากก็สำหรับวันนี้ขอบ๊ายบายนะครับ วันนี้ผมก็จะไม่พูดอะไรมากนะก็ผมก็จะไม่ทิ้งอะไรไว้ใต้คลิปนะ เพราะว่าคือผมก็ปิดช่องไปแล้วนะไงก็ปิดไปชั่วคราวเนาะก็สำหรับวันนี้ก็ขอบ๊ายบายครับ ก็ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่ง แล้วก็กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับ ก็สำหรับวันนี้ก็ขอบ๊ายบายครับ Goodbye.